สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ took zaa ก็อยากจะเล่าเรื่องพระมหากรุณาธิคุณของเสด็จพ่อร.5นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ เนื่องจากเพิ่งผ่านวันที่ 23 ตุลาคม วันปิยมหาราชมา แค่วันสองวันเนี้ยก็ยังระลึกถึงพระองค์ท่านอยู่นะคะ ก็มีเรื่องเล่าจากเพจหวยตูนนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าแหวนและอาจารย์หัวหงอกที่เชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าการที่ทำไมประเทศไทยถึงได้เชียงใหม่นั้นมารวมกับสยามประเทศนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองอิสระนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับสยามนะคะ แต่ว่ามีการแย่งชิงกันระหว่างเชียงใหม่ เชียงใหม่เนี่ยก็เป็นที่ต้องการของสยามแล้วก็อังกฤษนะคะ ซึ่งอังกฤษเนี่ยเข้ามาปกครองพม่าในตอนนั้นนะคะ ในช่วงของรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 นะคะ ก็จะเล่าให้ฟังนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นนานประมาณนึงแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าช่วงการเมืองร้อนแรงรอบนี้นะคะ นิสิตน้อยในเรื่องนะคะ ก็มีนามสมมุติว่าแหวน แหวนเป็นสาวเจียงใหม่เจ้า แต่ว่ามาเรียนกับพวกเราที่กรุงเทพนะคะ นางก็เรียบร้อยยิ้มยิ้ม ใครพูดอะไรแรงๆใส่ก็จะน้ำตาคลอบุคลิกประมาณนั้นนะคะ เทอมนั้นแหวนทำ paper เรื่องเกี่ยวกับชนกลุ่มน้อยในพม่านะคะ paper เนี่ยก็คือรายงานนะคะ แทรกความรู้นิดนึงนะคะ ชนกลุ่มน้อยในพม่าก็คือชาติพันธุ์ซึ่งไม่ใช่ชาวพม่าแท้ อันได้แก่มอญ กะเหรี่ยง ไทยใหญ่ คะฉิ่น ว้า ยะไข่ และชาวเขาเผ่ายิบย่อยอีกมากมายค่ะ ทำ paper เสร็จนางก็ present หน้าห้อง เนื้อหาและรูปภาพบางส่วนทำเอาทุกคนสะเทือนใจนะคะ เพราะชนกลุ่มน้อยเหล่านั้นมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก ต้องสู้รบกับพม่าอยู่ตลอดเวลา เรียกได้ว่าเป็นดินแดนที่รันทดที่สุดแห่งหนึ่งในโลกก็ว่าได้ เสร็จเรื่องงานนะคะ แหวนบอกว่าทำ paper เรื่องชนกลุ่มน้อยในพม่าคราวนี้ทำให้คิดได้ว่ารัชกาลที่ 5 ท่านมีบุญคุณล้นหัว ทุกคนก็งงว่าร.5มาเกี่ยวอะไรกับชนกลุ่มน้อยในพม่าวะ นางก็เงียบๆอื่นๆของนาง จริงๆ คือมีเพื่อนในกลุ่มที่เกลียดเจ้าแบบรุนแรงมาก พวกเราเลยมักหลีกเลี่ยงที่จะคุยประเด็นอะไรแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นไม่นาน ภาควิชาก็มีการจัดงานสัมมนาหัวข้อเกี่ยวกับสมัยร.5 วิทยากรก็จะมีทั้งอาจารย์ในภาค แล้วก็มีอาจารย์จากภายนอกด้วย แต่ละท่านก็จะรับผิดชอบหัวข้อต่างๆกันไปนะคะ ทีนี้ก็จะมีอาจารย์จากภายนอกท่านหนึ่งรับผิดชอบบรรยายเกี่ยวกับหัวข้อเรื่องการผนวกรวมเชียงใหม่กับสยาม แทรกความรู้นิดนึงนะ สมัยร.5 นั้นนะคะ เชียงใหม่ยังมีสถานะเป็นเมืองขึ้นของสยามค่ะ ยังไม่เป็นรัฐเดียวกันกับเรานะคะ ณ ตอนนั้นอังกฤษซึ่งยึดครองพม่า ก็อยากได้เชียงใหม่มาก สยามเราก็อยากได้มาก แต่ในที่สุดฝั่งที่ได้เชียงใหม่ ซึ่งรวมถึงหัวเมืองทางเหนือทั้งหมดมาก็คือสยามค่ะ ความแปลกของอาจารย์ท่านนี้คือ เขาดูเหมือนโกรธร.5ที่พยายามดึงเชียงใหม่มา ไปลดทอนทำลายอำนาจของเจ้านายฝ่ายเหนือ เหมือนในความคิดของเขาคือร.5ท่านใช้เล่ห์เพทุบายอะไรทำนองนั้นนะคะ แล้วยิ่งบรรยายอารมณ์ก็ยิ่งคุกรุ่น จนในที่สุดถึงกับหลุดคำหยาบออกมา พวกที่เกลียดเจ้าก็ตบมือชอบใจกันใหญ่ พวกที่มีใจเป็นธรรมก็นั่งงงๆกันอยู่ว่าโกรธท่านทำไมวะ แล้ว เป็นใครก็ต้องทำแบบนั้นปะ สิ้นเสียงตบมือนะคะ ไอ้แหวนคนหยิมหยิมของเรา ก็ลุกขึ้นถามอาจารย์ท่านนั้นว่า ถ้าร.5ไม่พยายามอย่างจริงจังที่จะดึงเชียงใหม่มา เชียงใหม่ก็ต้องตกเป็นของอังกฤษ พออังกฤษปล่อยพม่า เชียงใหม่ก็คือชนกลุ่มน้อยในพม่า ใช่ไหมคะ อาจารย์เงียบ ไม่ตอบ แหวนถามอีกว่า เชียงใหม่เข้มแข็งพอจะตั้งอยู่เป็นรัฐอิสระระหว่างสยามกับอังกฤษหรือคะ อาจารย์เงียบไปพักหนึ่ง แล้วตอบเสียงเย็นชาหน้าบึ้งประมาณว่า คุณต้องดูด้วยว่าผมกำลังพูดประเด็นอะไร คุณถามนอกประเด็น และยังไม่ใช่เวลาที่อนุญาตให้ถาม ถ้าเป็นแหวนเวอร์ชั่นปกตินะ มันคงน้ำตาคลอไปแล้ว แต่ตอนนี้เหมือนอะไรก็หยุดมันไม่ได้ แหวนพูดต่อว่า ที่ต้องแทรก หนูทนฟังอาจารย์หยาบคายใส่ร.5ไม่ได้ หนูเป็นคนเชียงใหม่ ถ้าร.5ท่านไม่ดึงเชียงใหม่มา ไว้กับสยาม ป่านนี้เชียงใหม่ก็คือชนกลุ่มน้อยของพม่า แล้วคุณภาพชีวิตหนูจะเป็นยังไง อาจารย์ทราบใช่ไหมว่าชนกลุ่มน้อยของพม่าเขาลำบากมาก เด็กๆอายุยังไม่ทันเข้าวัยรุ่นดี ก็ต้องจับปืนขึ้นสู้กับทหารพม่า วันดีคืนดีทหาร พม่าบุกเข้าหมู่บ้าน ฆ่าผู้ชาย ข่มขืนผู้หญิง เผาหมู่บ้านวอดหมด ดังนั้นการดึงเชียงใหม่มาไม่ใช่เล่ห์เพทุบาย แต่เป็นพระมหากรุณาธิคุณ ถ้าหนูไม่ได้ทำ paper เกี่ยวกับชนกลุ่มน้อยในพม่าก่อนหน้านี้ หนูก็คงจะเป็นคนหนึ่งที่ตบมือชอบใจกับคำหยาบคายของอาจารย์ แหวนมันพูดประมาณนี้ล่ะค่ะ ทุกคนในห้องคือตกตะลึงมาก อาจารย์และพวกเราต้องพาไอ้แหวนไปสงบสติอารมณ์ข้างนอก ส่วนในห้องสัมมนา อาจารย์ท่านนั้นก็บรรยายต่อไปอีกแป๊บก็จบเอาดื้อๆ ขอตัวกลับไปพร้อมกับหงอกที่เกือบหมดหัว เหตุการณ์นี้ทำให้เราคิดว่าจริงๆเราถูกชักจูงได้ง่ายกว่าที่คิดนะ อย่างที่แหวนว่า ถ้านางไม่รู้เรื่องราวชีวิตของชนกลุ่มน้อยพม่ามาก่อน นางก็คงเป็นหนึ่งในคนที่นั่งตบมือสนุกกับคำหยาบคายนั้น ฝากไว้ให้คิดนะคะ ว่าเราตกอยู่ในความเชื่อเช่นนั้นหรือเปล่า และทำยังไงที่เราจะไม่ตกอยู่ในความเชื่อผิดๆ นั่นก็คือการหาข้อมูล หาความจริงค่ะ ไม่ใช่เอาข้อมูลเท็จที่มันให้มานะคะ ต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะเป็นนะจ๊ะ ทุกท่านค่ะ ซึ่งก็มีคอมเมนต์ในเพจของหวยตูนนะคะ ก็บอกว่าตามแหวนแล้วครับ ในตอนที่อังกฤษยึดพม่าและฉาน ซึ่งตอนนั้นดันไปขึ้นกับมันดาเลย์ เลยโดนรวบตึงไปด้วยและผ่านไปจนปัจจุบัน คนฉานหรือไทยใหญ่มองเชียงใหม่แบบอิจฉาลึกๆ ฉานกับเชียงใหม่เรียกว่าพี่น้องกัน อาหารภาษาใกล้กันมาก คนฉานเมื่อเจอคนไทยจะบอกว่าฉันเป็นไทยใหญ่นะ ไม่ใช่พม่า เหมือนใกล้ชิดกันมากขึ้น สถานะของฉานในพม่าก็ตามที่แหวนว่า มีรบกันตลอด พม่าลึกๆก็กดชนเผ่าไว้หมด ในพม่ามีชนเผ่า 137 เผ่า พม่าเนี่ย 69% ไทยใหญ่ 9% ที่เหลือก็คะฉิ่น มอญ กะเหรี่ยง ยะไข่ ชิน กะยา ไม่กี่เปอร์เซ็นต์